ทำไมแพลตฟอร์ม Diamond Capital ถึงน่าสนใจ คลิปนี้มีคำตอบครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหาเงินออนไลน์รายได้เสริม สำหรับคลิปนี้ผมจะมากล่าวถึงแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Diamond Capital เชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นตัว product ตัวนี้นะครับผ่านหน้าเว็บไซต์อื่นๆนะครับหรือว่าในโฆษณาต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะแยะมากมายหลายที่เลยนะครับผมจะมาพูดถึงตัวแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับอย่างละเอียดนะครับว่าทำไมตัวนี้เนี่ยมันถึงน่าสนใจนะครับแล้วก็ปัจจุบันตรงนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการลงทุนกับตัว Diamond Capital เนี่ยย่างเข้าเดือนที่สี่แล้วนะครับหรือว่าประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับเพราะว่าแพลตฟอร์มของเขาเนี่ยจบในแต่ละรอบเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งเดือนนั่นเองนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ขอให้เพื่อนๆนะครับดูในเรื่องของหน้าเว็บไซต์ก่อนนะครับหน้าเว็บไซต์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ผมได้ทำการเข้าไปเช็คนะครับในตัวของ Scam Advisor นะครับสำหรับตัวแพลตฟอร์ม Diamond Capital หรือว่าตัวเว็บไซต์ของเขาเนี่ยก็มีคะแนน Trust Score นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับหรือว่าตรงนี้ก็คือประมาณ สามจุดห้า ดาวนะครับก็มีคนให้คะแนนค่อนข้างเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็คะแนน Trust Score นะครับอยู่ที่เต็มหนึ่งร้อยนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนั่นหมายความว่าตัวนี้ก็ยังเป็นตัวหนึ่งที่ยังเล่นได้อยู่นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมชอบตัว Diamond Capital เนี่ยเพราะว่าเขานะครับทำการตลาดเนี่ยค่อนข้างหนักมากๆนะครับผมผมเชื่อว่าอย่างที่ผมกล่าวไปตอนต้นคลิปอะครับว่าเราอาจจะเคยเห็นตัวแพลตฟอร์มนี้นะครับผ่านในโฆษณาต่างๆนะครับเมื่อกี้เห็นเว็บที่ผมเพิ่งเปิดไปให้ดูไหมครับอย่างตัว Scam Advisor นะครับพอเราเปิดมาปั๊บนะเป็นไงนะครับตัวแพลตฟอร์มที่มันก็ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ Diamond Capital ก็ขึ้นโฆษณามาในเว็บไซต์นี้ด้วยนะครับยังไม่พอนะครับด้านบนยังไม่พอนะครับข้างล่างมีอีกนะฮะ Diamond Capital มาอีกแล้วนะครับตรงนี้มีอีกครับผมสาม สามที่แล้วสี่ที่นะครับนี่แค่เว็บไซต์เว็บเดียวนะครับยังนี่ฮะห้าที่นี่ครับนี่คือเปิดสดๆหกที่นะครับหกที่นี่คือแบบเปิดกันแบบสดๆเลยนะครับผมก็ยังเจอเลยนะครับผมอ่าแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับที่หน้าเว็บไซต์ของ Diamond Capital นะครับตัวนี้ก็เป็นหน้าเว็บไซต์ของ Diamond Capital นะครับก็จะมีแถบเมนูด้านบนนะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับก็มี Company Investor New แล้วก็ Contact นะครับเราสามารถเข้ามาเปลี่ยนตรงนี้นะครับเปลี่ยนตรงภาษาตรงนี้ได้นะครับมีหลายภาษาให้เราเลือกเลยนะครับรวมไปถึงภาษาไทยด้วยนะครับผมจะขอเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วกันนะครับอย่างที่ผมบอกครับว่าตัว Diamond Capital ตัวนี้เนี่ยต่างประเทศเล่นกันเยอะมากๆนะครับคือค่อนข้างฮิตกันมากๆเลยนะครับผมตัวนี้เนี่ยฮิตประมาณพอๆกับโควิดเลยนะครับต่างประเทศเนี่ยก็คือคนเล่นเยอะมากนะฮะจะลองอ่าเปิดเลื่อนลงไปให้ดูนะครับว่าในตัวแพลตฟอร์มนี้เนี่ยมันน่าสนใจยังไงนะครับผมอันดับแรกนะครับโปรแกรมของเขานะครับก็เป็นโปรแกรมในการเทรด robot นะครับเขาเอา robot นะครับที่คิดค้นมาประมาณ สิบสอง เดือนเนี่ยในการวิเคราะห์นะครับเรื่องของการเทรดกับคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเข้ามาพัฒนาในการเทรดของเขานะครับในบริษัทของ Diamond Capital ด้วยนั่นเองนะครับ อ่ะมาดูหน้าตรงนี้ครับ ตรงหุ้นส่วนกับเงินที่ได้ลงทุนไปนะครับ ผมจำได้นะครับ ในวันที่ผมเข้าลงทุนกับตัวเว็บ Diamond Capital นะครับ คือเดือนพฤศจิกายนหรือว่าเดือนที่ สิบเอ็ด นะครับของปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตอนนั้นที่ผมลงทุนไปเนี่ยจำนวนหุ้นส่วนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณหลักพันนะครับ ประมาณ ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน ไม่เกินนี้นะครับ ยังไม่ถึงหมื่นนะครับ เมื่อผ่านมาประมาณ สี่ เดือนนะครับ ปัจจุบันก็ย่างเข้าเดือนที่ สี่ แล้ว หุ้นส่วนนะครับเพิ่มจากหลักพันนะครับมาเป็นหลักแสนนะครับ นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ ผมบอกเลยว่าแพลตฟอร์มไหนที่มีการเจริญเติบโตแบบนี้ นั่นหมายความว่าเขาทำการตลาดค่อนข้างหนักจริง และเขาจ่ายจริง และเขาก็เดินเดินงานมาถึงปัจจุบันนี้ได้ครับ คือไม่ธรรมดานะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ เงินที่ได้ลงทุนไปนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สองร้อยเก้า ล้านดอลลาร์นะครับ สองร้อยเก้า ล้านดอลลาร์นี่มันเปรียบเทียบกับกับเงินไทยมันประมาณเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวผมลองคิดให้ดูนะครับ สองร้อย เราจะลองคิดไปสักประมาณ สามสิบสาม บาทแล้วกันเนาะ สองร้อยเก้า ล้าน สองร้อยเก้า ล้าน ศูนย์ สาม หก สี่ เก้า หนึ่ง คูณ สามสิบสาม อยู่ที่ประมาณ หกพันแปดร้อย ล้านบาทนะครับ ตอนนี้นะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ ที่ Diamond Capital เปิดมาและมีจำนวนคนลงทุนเนี่ยไปอยู่ที่ประมาณเท่านี้นะครับ อันนี้ก็เป็นสถิตินะครับ การอัปเดตเขาก็จะอัปเดตทุกๆ สี่สิบแปด ชั่วโมง อันนี้ก็เป็นหน้าเว็บไซต์ครับ เราก็สามารถมาดูได้นะครับ เกี่ยวกับตัว Diamond Capital นะครับ คลิกเข้ามาดูนะครับ อันนี้ก็เป็นออฟฟิศของเขา นี่ครับ ลองดูคลิปนี้ดูแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในออฟฟิศของเขานะครับ ก็มีทีมงานทีมเทรดของเขาอยู่อ่าคร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เราอ่าใครที่เข้ามานะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับผมตรงนี้นะครับเขาก็จะมีเว็บไซต์ของเขาส่วนตัวอยู่นะครับผมหรือว่าเป็นช่องส่วนตัวของเขานะครับใน YouTube นะครับ ก็พิมพ์เข้าไปว่า Diamond Capital อย่างนี้ก็ได้นะครับอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เราก็มาสามารถดูตรงนี้ได้ เมื่อกี้เราคือกดไปที่ดูที่บริษัทนะครับนี่เราก็มาดูที่บริษัทได้นะครับ ว่าบริษัทเขาทำเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็สามารถมาอ่านได้เลยนะครับคนที่ชื่อโรเบิร์ตคาร์สันนะครับ ก็คือ ซี อี โอ ของ Diamond Capital นั่นเอง ก็คือคนที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับผมอ่าแล้วก็เรามาดูตรงนี้ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นอีกข้อหนึ่งนะครับ ที่ผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยยังเป็นสายป่านที่ยังเดินเดินอ่าเดินในตลาดเงินตรงนี้เนี่ยได้อยู่นะครับ หรือว่ายังลงทุนได้อยู่นั่นเองนะครับ ตรงนี้เป็นใบจดทะเบียนของเขานะครับ แล้วเราก็สามารถมาตรวจสอบได้นะครับ โดยการคลิกตรงนี้ อ่าพอคลิกเข้ามาเสร็จปั๊บนะครับเขาก็บอกว่าเลขจดทะเบียนเขาอยู่ที่เป็นเลขเท่านี้นะครับ แล้วก็สถานที่นะครับอยู่ที่นี่ ตอนนี้ปัจจุบันก็คือบริษัท company ยัง active อยู่นะครับผม แล้วก็ให้มาดูที่ช่องที่สองนะครับ ตรงนี้ก็คือ story ในเรื่องของการที่เขาจดทะเบียนนะครับ ทุนที่เขาจดทะเบียนนะครับ ลองมาดูตรงนี้ครับเพื่อนๆ ทุนที่เขาจดทะเบียนนะครับ อยู่ที่ แปดร้อย ล้านดอลลาร์ เอ้ยไม่ใช่ แปดร้อย ล้านปอนด์นะครับ แปดร้อย ล้านปอนด์มันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อ่ะ ขอคิดอีกรอบหนึ่งนะครับ แปดร้อย ล้าน หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม คูณ ปอนด์หนึ่งมันประมาณ สี่สิบ เนาะ อ่ะผมลองจะตีไปประมาณ สี่สิบ แล้วกันนะครับ สามหมื่นสองพัน ล้านบาทนะครับผมบ้าไปแล้วนะครับ ผมก็คิดว่าแบบ คือแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือใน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 ตัวนี้เนี่ยครับ ในเว็บไซต์ตรงนี้ครับ มันไม่สามารถปลอมแปลงกันได้นะครับ มันไม่สามารถปลอมแปลงได้นะครับสำหรับตัวเว็บไซต์ตรงนี้ เพราะว่ามันเป็นขององค์กรที่เขาดูแลในเรื่องของหน่วยความปลอดภัยทางเว็บไซต์ทางบริษัทต่างๆนะครับ ที่จดทะเบียนเนี่ยอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลในนี้เนี่ยเราจะไม่สามารถปลอมแปลงได้เลยนะครับผม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อนะครับที่ผมมองว่าถ้าเกิดเขามีการรวมระดมทุนในการจดทะเบียนเนี่ยอยู่ที่ขนาดนี้เนี่ย ในการที่ตอนนี้เขามีนักลงทุนมาลงทุนเพียง สองร้อย กว่าล้านบาทเนี่ยเอ่อหลักหลักพันหลักพันกว่าล้านบาทเนี่ยคือเขายังไม่ได้กำไรครับเขาจะต้องดำเนินการไปเรื่อยๆก่อนนะครับอาจจะเป็นหลักปี สอง ปีนะครับผมคิดว่าไม่ต่ำกว่าประมาณ หนึ่ง ปีแน่นอนนะครับผมแต่ในทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในเรื่องของการลงทุนมันก็มีความเสี่ยงเนาะเราก็ไม่ควรจะลงทุนในงบที่มากเกินไปนะครับเอาที่เรารับความเสี่ยงไหวแล้วกันนะครับผมก็จะพูดอย่างนี้ตลอดนะครับทุกๆคลิปเลยนะครับเอาที่เราขาดทุนไปหรือว่าเราเจ๊งไปเนี่ยเราไม่เราเราไม่เจ็บตัวดีกว่านะครับเพราะว่าการลงทุนมันมีความเสี่ยงทุกอย่างนะครับ อ่าทีนี้เราก็มาดูเรื่องของการตลาดนะครับการตลาดของเขานะครับก็จะมีแผนให้เลือกอยู่ที่ประมาณสี่แผนด้วยกันนะครับ โดยจะแบ่งเป็นสกุลเงิน ยู เอส ดี นะครับ บี ที ซี แล้วก็ Ethereum นะครับผมในสกุลเงิน ยู เอส ดี นะครับมันจะมีทั้งหมดให้เลือกนะครับสี่แพลตฟอร์มด้วยกันนะครับสี่แพ็กเกจด้วยกันแพ็กเกจที่หนึ่งนะครับคือการลงทุนสามสิบวันนะครับได้รับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เริ่มต้นนะครับจากเริ่มต้นขั้นต่ำสุดก็คือยี่สิบเหรียญนะครับผมเมื่อครบสามสิบวันนะครับที่เขาจ่ายเรา หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับเมื่อครบสามสิบวันเนี่ยเขาก็จะคืนเงินต้นเรามาด้วยนะครับผมผมลองตีแล้วนะครับแผนนี้จะได้กำไรอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนแผนที่สองนะครับ อันนี้ก็คืออยู่ที่ยี่สิบห้าวันนะครับผมได้รับวันละ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อวันจันทร์ถึงศุกร์เช่นเดียวกันนะครับเริ่มต้นสตาร์ทที่ห้าร้อยเหรียญนะครับเมื่อครบสัญญาครบยี่สิบห้าวันเขาก็จะคืนเงินต้นมาให้เรานะครับก็คือคืนห้าร้อยเหรียญสำหรับแพ็กเกจนี้ผมคิดออกมาแล้วนะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อจบแพ็กเกจ ก็คือสำหรับใครที่ทุนหนักหรือว่าชอบอะไรแบบเสี่ยงๆอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะครับก็ตัวนี้นะครับแพลตฟอร์มตรงนี้อ่าแพ็กเกจนี้ค่อนข้างไวนะครับเป็นอะไรที่ไวแล้วก็ได้กำไรเยอะนะครับผมก็เหมาะนะครับเหมาะ แล้วก็แพลตฟอร์มนี้ผมไม่ได้มองแล้วนะครับ แพลตฟอร์มนี้มันค่อนข้างสูงเกินไปนะครับ สาม สามพัน เหรียญกับไอ้แพลตฟอร์มตรงเนี้ยคือผมจะไม่มองที่สอง สองแพ็กเกจนี้ ผมจะมองแค่สองแพ็กเกจนี้ครับ Exclusive กับ Stable Profit อ่า ตรงนี้นะครับผม ส่วนในเรื่องของ บี ที ซี นะครับ บี ที ซี ก็จะมี สี่ แผนเหมือนกันครับ รูปแบบเหมือนกันเลยครับ แต่ว่าในแผนแรกของเขานะครับ ตรงนี้แพ็กเกจแรกก็คือเริ่มสตาร์ทที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บี ที ซี ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ แต่ว่าตอนนี้ Bitcoin ลงก็น่าอยู่จะประมาณ สองพัน กว่าบาทประมาณนั้นครับ แล้วก็แพลตฟอร์มนี้ ยี่สิบห้า วันก็อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง บี ที ซี นั่นเองนะครับ ก็แนะนำให้เล่นแค่ สอง แพลตฟอร์มนี้ก็พอ สอง แพ็กเกจนี้นะครับผม Ethereum นะครับ Ethereum ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ สตาร์ทที่ หนึ่ง Ethereum นะครับ ส่วนแพ็กเกจอันที่สองก็คือ สตาร์ทที่ สิบ Ethereum นั่นเองนะครับผม ส่วนโปรแกรมอ้างอิงนะครับ ในเรื่องของแผนการตลาดเนี่ยผมจะมาแชร์อาจจะมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังนะครับ เพราะว่ามีหลายคนนะครับที่เข้ามาลงทุนกับผมแล้ว และยังไม่ทราบนะครับว่าในเรื่องของแผนการตลาดเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ ในตอนนี้นะครับ ตอนที่เราเข้ามานะครับ เข้ามาลงทุนในตัว Diamond Capital นะครับ ถ้าเรามียอดเงินในการลงทุนทั้งองค์กรนะครับ รวมถึงตัวเราด้วยนะครับ ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์นะครับ เราจะอยู่ในตำแหน่งนี้ครับ Glass นะครับผม ตำแหน่งนี้นะครับ เราจะได้ค่าแนะนำนะครับ หรือว่าเป็นค่า referral เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในที่นี้ก็หมายถึงว่าเป็นลักษณะในในเฉพาะ Gen หนึ่งของเรานะครับ Gen หนึ่งของเรา อันนี้เพื่อนๆน่าจะเข้าใจเนาะ เป็น Gen หนึ่งของเรานะครับ ถ้าสมมุติว่า Gen หนึ่งของเรานะครับ ไปแนะนำมาอีก ไปแนะนำใครมาก็แล้วแต่นะครับ เราจะไม่ได้ค่าแนะนำจากเขานะครับผม เราจะไม่ได้ค่าแนะนำจาก Gen สอง เพราะถ้าสมมุติว่า Gen หนึ่งที่ติดตัวเราเนี่ยเป็นตำแหน่งเดียวกันกับเรา นะครับ เราเป็น Glass นะครับ สมาชิกหรือว่าทีมงานของเราเนี่ยเป็น Glass เหมือนกันเนี่ย เราจะไม่ได้ค่าแนะนำภายใต้ของเขาเลยนะครับ แม้แต่บาทเดียวนะครับผม มันเป็นการ fix อย่างหนึ่งนะครับ เป็นการ save ในเรื่องของการจ่ายแบบ overpay นะครับ ผมก็เลยมองว่าเอ้ย ถ้าเกิดแผนการมันเป็นแบบนี้เนี่ย นั่นหมายความว่าคนที่จะได้ได้อ่าค่าการตลาดเยอะเนี่ย คือเขาจะต้องทำงานแบบค่อนข้างหนักมากเลยนะ มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างสมเหตุสมผล ถูกต้องไหมครับ เพราะว่าส่วนมากแล้วเนี่ย คือถ้าเกิดเป็นประเภท hyip อย่างอื่นเนี่ย คือบางคนเนี่ยมาก่อนก็ได้ก่อนอย่างเงี้ยครับ มันมันค่อนข้างมีการมีการอ่าเสียเปรียบได้เปรียบกัน แต่ว่าในของ Diamond Capital นะครับ ถ้าเราไม่ทำงานเราก็ไม่ได้เงินนะครับผม ผมบอกเลยนะครับ ก็จะได้แค่จากแพ็กเกจที่เราลงทุนไปแค่นั้นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นเราจะได้ก็ต่อเมื่อเราจะต้องอยู่ตำแหน่งที่สูงกว่าเขาครับ สมมุติว่าวันนี้เนี่ยเพื่อนๆนะครับเป็นตำแหน่งบอนด์แล้วมี Gen หนึ่งที่เป็นตำแหน่ง Glass นะครับผม นั่นหมายความว่าบอนด์นะครับจะได้ก็คืออยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ส่วน Glass เนี่ยจะได้อยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อตำแหน่งของคนที่เราแนะนำมานะครับเป็น Glass เนี่ยเขาไปแนะนำมาอีกคนนึงเนี่ยเขาก็จะเอาในเรื่องของค่า referral ครับหักจาก แปดเปอร์เซ็นต์ ที่เรามีอยู่ งงไหมครับ ก็คืออ่าผมว่าต้องงงกันแน่เลย เดี๋ยวผมเปิดตรงนี้ดีกว่า โปรแกรมอ้างอิง อืม ดูรายละเอียดเพิ่มเติม โอเค มาดูรายละเอียดเพิ่มเติม มา เป็นอย่างนี้ครับ คือสมมุตินะครับ ถ้าเรานะครับอยู่ในตำแหน่งของ Gold นะครับ ตำแหน่ง Gold นะ ตำแหน่ง Gold อยู่ตรงนี้นะครับ สมมุติว่าเราอยู่ในตำแหน่ง Gold เราจะได้รับนะครับอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ และสมมุติว่าเรามีทีมงานนะครับ หรือว่า Gen หนึ่งของเราเนี่ยเป็นตำแหน่ง Glass นะครับผม Glass เนี่ยจะได้รับอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้า Glass เนี่ยไปแนะนำใครมาก็แล้วแต่นะครับ เราจะได้ค่า referral นะครับ ก็คือเอา สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่เราเป็นอยู่ในตำแหน่งที่เราเป็นอยู่นะครับ ลบกับ เจ็ด นะครับ จะได้เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นคือค่า referral ที่เราจะได้อีกทีหนึ่งนะครับ เป็นค่าการตลาดนะครับผม หรือว่าเป็นค่าเหนื่อยของเรานั่นเองนะครับ เป็นในกรณีแบบนี้ทุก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 อันเลยครับ สมมุติว่า Gen หนึ่งเรามีเป็น Glass หนึ่งคน Silver หนึ่งคน Bronze หนึ่งคน Silver อีกหนึ่งคนอย่างเงี้ยครับ มันก็จะหักหักแบบนี้เลยนะครับ เป็นในเรื่องของการคิด อ่า เปอร์เซ็นต์เป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับผม ประมาณนี้เนาะ น่าจะเข้าใจนะครับผม หรือว่าถ้าไม่เข้าใจก็สามารถทักไลน์นะครับ แอดไลน์ แอดเข้ากลุ่มมาสอบถามกันเพิ่มเติมได้นะครับ มีข้อมูลในเรื่องของข่าวสารนะครับ นี่ครับสำหรับตัวตัวเว็บของ Diamond Capital นะครับเขาก็จะลงข่าวสารนะครับ ค่อนข้างลงเยอะเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารเกี่ยวกับตัว Diamond Capital เองที่มีความเคลื่อนไหวไปในการดำเนินการพัฒนาการของ ในการเทรดอะไรของเขานะครับ เกี่ยวกับบริษัทอะไรของเขาเนี่ยเขาก็จะมีอัปเดตนะครับในเรื่องของข่าวสารของบริษัทด้วย รวมไปถึง ข่าวข้อมูลอื่นๆนะครับที่ไม่ได้เกี่ยวกับตัว Diamond Capital นะครับ เป็นข่าวการเมืองข่าวเศรษฐกิจข่าวโควิด สิบเก้า อะไรประมาณนี้ครับ ก็คือจะมีเนี่ยครับข่าวเนี่ยครับมีทรัมป์มีนู่นนี่นั่นนะครับ ก็จะมีข่าวให้มาดูด้วยนะครับ ถือว่าเป็น รูปแบบของเว็บไซต์ที่ค่อนข้างโอเคนะครับ ค่อนข้างดีเลยเลยทีเดียว นะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถนะครับทักไลน์เข้ามาพูดคุยกับผมก่อนได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เป็นคลิปที่แนะนำเกี่ยวกับตัวบริษัทของ Diamond Capital นะครับ ส่วนในเรื่องของการสมัคร การฝากเงิน การถอนเงิน หรือว่าการ สปอนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ คือค่าถ้าเกิดเป็นในเรื่องของพวกนั้นเนี่ย คืออยากจะให้เพื่อนๆนะครับ ทักไลน์มาหาผมส่วนตัวดีกว่านะครับ แล้วเรามาคุยกันนะครับผม ผมจะได้แนะนำถูกนะครับ ว่าอยากจะลงทุนแบบไหน อยากจะเริ่มที่เท่าไหร่ สตาร์ทยังไงนะครับ ผมจะได้มีการแนะนำด้วยนะครับ ผมเป็นรายบุคคลไปเลยนะครับสำหรับตัวแพลตฟอร์มนี้นะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็เป็นในเรื่องของความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ที่ว่าตัวแพลตฟอร์ม Diamond Capital เนี่ยยังจะสามารถนะครับดำเนินการธุรกิจแบบนี้เนี่ยไปได้อีกประมาณเป็นหลักปีนะครับผมแล้วก็ผมได้ถามกับ upline ของผมนะครับที่เขาเป็นเพื่อนชาวต่างชาติเนี่ยเขาก็ค่อนข้างเดินทางไปที่ ตัว Diamond เอ่อเดินทางไปที่บริษัท Diamond เนี่ยค่อนข้างบ่อยนะครับอ่าแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งครับ อันนี้จะมาแชร์นะครับนี่ ในต่างประเทศนะครับที่เขาเล่นกันเยอะเนี่ยเขาก็จะมีในการที่แบบเพื่อนๆสมาชิกเนี่ยจะมาแชร์กันนะครับก็คือจะอยู่ในพวกของ Telegram นะครับนี่ครับก็จะมีคนที่มาแชร์นะครับอย่างวันนี้ก็มีคนลงไปอยู่ที่หนึ่งร้อย Ethereum นะครับผม นี่ฮะก็มีโอ้โหลงทุนกันเยอะครับในต่างประเทศเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเล่นกันเยอะมากๆนะครับผม หาคนเล่นเอ่อ Diamond Capital ง่ายกว่าคนที่ติดเชื้อโควิดอีกครับ นี่ นะครับคนนี้ก็ลงไปสี่ บี ที ซี นะครับอันนี้ก็เป็นนะครับเป็นเป็นรีวิวแล้วกันครับเป็นรีวิวจากต่างประเทศนะครับนี่ที่ประเทศจีนก็มีนะครับประเทศจีนก็มีเวียดนามก็มีนะครับ มีหลายประเทศครับมีหลายประเทศมีเมื่อกี้เหมือนผมเปิดไปเจออินโดนีเซียด้วยนะอินโดนีเซียก็มีคนนี้ก็ลง สามหมื่นหนึ่งพัน ประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างน้อยครับประเทศไทยยังเล่นน้อยมากนะครับผม นี่ครับ อย่างคนนี้นะครับมียอดใต้ตัวนะครับหรือว่ายอดอลงทุนทั้งหมดนะครับในทีมงานของเขาอยู่ที่หก หกล้านเหรียญเลยนะครับผม นี่ครับโอ้โหมีแบบแฟนคงแฟนคลับด้วยนะครับสำหรับ <laughs> ตัว Diamond Capital เนี่ยผมว่าผมก็เป็นเป็นแพลตฟอร์มที่โอเคนะครับตัวนี้เป็นแพลตฟอร์มที่โอเคมากนะครับผมก็ลงทุนตรงนี้มาสี่เดือนแล้วเนาะก็ยังจ่ายนะครับปกติแล้วก็ในการที่เราฝากเงินถอนเงินอ่า invest อะไรเข้าไปเนี่ยคือระบบมันค่อนข้างเสถียรแล้วก็ใช้งานง่ายมากๆนะครับรอไม่นานนะครับในการฝากก็รอไม่นานในการถอนก็รอไม่นานเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแพลตฟอร์มนี้ผม จึงยกให้เป็นแพลตฟอร์มที่สุดยอดมากๆนะครับในปี สองพันยี่สิบ นี้เลยนะครับผมสำหรับตัว Diamond Capital นะครับใครที่สนใจนะครับสามารถคลิกเข้ามาเข้ามาพูดคุยกับผมก่อนได้นะครับผมก็จะมีทิ้งลิงก์ไลน์นะครับทั้งไลน์ส่วนตัวแล้วก็เป็นไลน์กลุ่มนะครับผมใครที่อยากสนอ่าใครที่อยากจะเปิดพอร์ตหรือยังไงนะครับก็เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ